เฮ็ดได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกบักพร้าวเงินแสนครับ
ค่ะ
อ่ะอย่างแรกเลยแม่อันนี้นอนอนี่คือบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์เอียงครับมันมีชื่อพันธุ์บ่
สมมุตินะ บ้านหาใบพ่อปลูก
ก็คือว่าต้นกล้าที่เฮาเอามาเนี่ยต้องมีใบหาใบ
จ้ะค่ะ
ถึงจะปลูกลงดินได้แม่นบ่แม่แต่ครับ
การเตรียมดินก็เฮาสิเอาดินมาคลุกกันกับปุ๋ยเนาะค่ะมื้อนี้ตอนที่เฮาเอามาหมักน่ะก็สิมีขี้หมูขี้แพะขี้มันจ้ะ
นะครับนี่
ค่ะ เวลาเฮาปลูกเฮาก็หันหัวไปทางทิศหันยอดมันไปทางทิศตะวันออก
หลุมนี่ลึกประมาณไหนแม่
บ่ลึกค่ะคูนขึ้นคูนขึ้นเลย
บ่ลึกเนาะ อ๋อพูนขึ้นเลยอ๋อ
จ้ะให้มันเหลือประมาณนี้ตรงนี้มันสิได้รับแสง
ครับผม
เฮาสิบ่ปกฟางหมด
อืม
ละครั้งเฮาดูแลตาม step ค่ะ คืออ่าพอเฮาใส่ปุ๋ยหมักแล้ว เดือนหนึ่งเฮาใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก
ครับ
อันสามเดือนมาใส่ปีแล้วค่ะ
บัดนี้แม่ปลูกช่วงแรกนี่ต้องระวังอีหยังเนี่ยแม่
อ่าหนอนน้ำดำ
เขามีวิธีการแก้ไขบ่แม่พวกนี้
กาอันนี้เป็น
สี่สิบแปดต้นหนึ่งไร่จะได้สี่สิบแปดต้นนะแม่เนาะบูพี่น้องเมืองควงครับอืม
เริ่ม อันนี้คือมะพร้าวห้าปีค่ะ
อันนี้อันนี้คือ
เริ่มเก็บมาสามปี
อันนี้พร้อมเก็บไปแม่
พร้อมแล้ว
อันนี้พร้อมเก็บแล้ว อันนี้คือใส่ไหน
เอค่ะ
อันนี้คือ เอ อ๋อขนาดเท่านี้คือ เอ
ถ้าที่เราไปขายเพื่อที่มีห่วงกลมๆรอบ
อ๋อไข่ไข่วัด
ค่ะ วัด
ก็คือว่าถ้าแม่นนั่นใส่เข้าไปแล้วมันหลวม
จ้ะมันล้มก็คือเป็น
ก็คือว่าตกตกใส่
บีจ้ะใส่ลงไปอีกล้มอีกก็เป็น เอฟจังซี่จ้ะ
อ๋อโอ้แปลว่า
มันสิลอยทาจังซี่
ครับผม
ลอยทับเป็นลักษณะนี้
อ๋อท่านี่
แต่จังซี่มันอ่อนเนี่ย
ถ้าผิดรูปก็คือสินอนตะแคงไหมคะ
อันนี้อ่อนก็สินอนตะแคง
อ๋อ
นอนตะแคงก็คือร้อยผิดรูปค่ะ
ครับนี่คือคัดออกเลย
ค่ะคัดออก
บ่ได้มันบ่ครับบ่ได้ครับอ๋อบ่ได้
ส่งเสริมปลูกเสร็จแล้วเราก็รับซื้อ ส่งเสริมปลูกแล้วรับซื้อนะครับ แล้วก็สมาชิกที่อยู่ในตำบลข้างเคียงหรืออำเภอใกล้เคียงเราถ้ามีสวนมะพร้าวอยู่แล้วทำอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไม่รู้จะไปขายที่ไหน ก็ยินดีที่เอามาขายที่นี่เราก็ยินดีที่จะรับซื้อ แต่ว่า
มะพร้าวนะครับถือว่าเป็นมะพร้าวเงินแสนได้เลยครับพี่น้องนะครับ
เป็นล้านครับ
เป็นล้านเนาะเป็นมะพร้าวเงินล้านเลย
แม่นครับ เงินล้านครับเพราะว่าปีที่ผ่าน้มานี้ยอดยอดประมาณแตะสองล้าน
โอ เท่าไหร่พี่ โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับช่องเอกเกษตรสดชื่นครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบักพร้าวเงินแสนนะครับมะพร้าวน้ำหอมเงินแสนเงินแสนแบบใดนะครับผู้ใดเบิ่งจบแล้วสามารถเอาความรู้แนวทางนะครับไปประกอบอาชีพได้นะครับและที่สำคัญครับอยากให้เบิ่งคลิปนี้ให้จบครับเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วนะครับค่อยเอาเฮ็ดตามเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวผมอยู่กับเพื่อนแล้วครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ชื่อหยังครับแนะนำตัวหน่อยครับ
แม่จันเพ็ญชัยค่ำจ้ะ
แม่จันเพ็ญเนาะ
ค่ะ
แม่อยู่ตรงหัวเฮานี่บ่บักพร้าวเงินแสน
ค่ะ
โอ้มันเป็นจังซี่บ่เป็นจังไดมาจังไดบอกให้ฟังในแม่บักพร้าวเงินแสนเฮา
ค่ะ
ครับผม
ตอนแรกก็มีทางอั่นมูลนิธิปิดทองเพิ่นเพิ่นมาแนะนำว่าปลูกบักพร้าว
อืม ครับ
บักก็บ่ทันได้มั่นใจว่าสิปลูก ก็เลยว่า
อืม
เอ้า ปลูกแล้วสิไปขายไสน่ะถามคำถามแรกปลูกแล้วสิไปขายไสว่าซั่นเพิ่นเลยอั่น
ครับ
ซี พี เพิ่นมาการันตี
อืม
รับขึ้นแมคโครให้ ตอนนี้เราก็ส่งแมคโครแล้วค่ะ
ครับ
จ้ะ
อืม ส่งแมคโครเนาะ
จ้ะ
บักพร้าวนี่ขึ้นห้างเลย
ขึ้นห้างจ้ะ
ป๊า
รับ จีเอ
ด
พี แล้วเรียบร้อย
จี เอ พี บักพร้าวนี่ก็มี
ค่ะ
จี เอ พี
มีค่ะ
โอ
ใบรับรอง้พร้อม
ใบรับรองแล้วป๊าดบ่ธรรมดา
จ้ะ
แม่ว่าอันมันปลูกจั่งใดแม่เว้าให้ฟังแหน่
อ่า วิธีการปลูก
ครับ
เราก็ อั่น ได้ต้นหน่อมันมา เรามาคลุก คลุกดิน
อ่าสมมุติเนาะสมมุติเนาะอ่ะพื้นที่พื้นที่แบบใดแม่ควรจะปลูกบักพร้าวเอาแม่บอกแนะนำก่อนพื้นที่เรา
อ่า
ยังไงก็ได้แต่เรา
พื้นที่ของเรามันเป็นดินทรายเนาะค่ะ
ครับ
พื้นที่ของเรามันเป็นดินทราย
อืม
คันเราสิไปขุดร่องคือทางภาค ภาคเหนือภาค มันทางเพชรบูรณ์เพิ่นก็บ่ได้ เพราะว่าของเรามัน
ครับ
มันดินทราย
มันเป็นดินทรายเนาะ
ก็คูนดินขึ้นซื่อซื่อจ้ะ
ครับผม
คูนดินขึ้น เวลาเราสิปลูกเราก็คลุกกับ อั่น ปุ๋ยคอก
ครับ
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักเราที่เราหมักเอง
อืม
เฮ็ดเองทำเอง แล้วปลูกกัน
อ่าสมมุติเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะบ่เข้าใจสมมุติเนาะ
สมมุติเนาะค่ะ ค่ะ
อ่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่ภาคอีสานครับ บางพื้นที่ก็มีเป็นดินทราย บางพื้นที่ก็เป็นดินดินเปรี้ยวดินส้มเฮ็ดได้อยู่เนาะ
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยเนาะดินแข็งเฮ็ดได้อยู่เนาะนะครับเฮ็ดได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกบักพร้าวเงินแสนครับ
จ้ะ ค่ะ
อ่ะอย่างแรกเลยแม่อันนี้นอนอนี่คือบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์อีหยังครับมันมีชื่อพันธุ์บ่
เราเอา สมมุติเนาะ บ้านแพ้วจ้ะ
บักพร้าวหอม
ก้นกีบบ้านแพ้ว
ก้อนก้นจีบบ้านแพ้ว
จ้ะ
นะครับ นี่คือชื่อพันธุ์มันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้แม่เฮาได้หน่วยมันมาแล้วหน่วยแบบนี้นี่ความสูงของต้นมันว่าเท่าไหร่แม่
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบเซนเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าประมาณนี้เลยถึงจะปลูกได้
เรา เราได้ใบมันห้าใบนี่แหละสี่ใบห้าใบพอปลูก
ครับผม ก็คือว่าต้นกล้าที่เฮาเอามาเนี่ยต้องมีใบห้าใบ
จ้ะ ห้าใบพอปลูก
ถึงจะปลูกลงดินได้แม่นบ่แม่แต่ถ้าบ่มีใบห้าใบบ่สามารถปลูกได้แม่นบ่
ค่ะ มัน มันน้อยอยู่
อ๋อมันน้อยอยู่เอาบัดนี้เตรียมดินบัดนี้แม่
อั่น
ครับ
การเตรียมดินก็ เราสิเอาดินมาคลุกกันกับปุ๋ยเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีก็สาธิตเบิ่งเอาเนาะ
อาคลุกคลุกกับปุ๋ยนี่อย่างเช่นเราต้องขุดเป็นหลุมก่อนบ่แม่
พอปลูกแล้ว ค่ะหนึ่งกิโลต่อหลุม
ขุด หนึ่งกิโลต่อหลุมมีปุ๋ยอะไรบ้างแม่ที่เขาใส่ผสมเข้าไป
ค่ะ ปุ๋ยหมักค่ะ
ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักนี่ก็คือ
ปุ๋ยหมักที่เราหมักแล้ว
อืม
ตอน ตอนที่เราเอามาหมักน่ะก็สิมีขี้หมู ขี้แพะ ขี้มัน ขี้วัว ขี้ไก่
ครับ
แล้วก็แกลบดำมาผสมใส่กัน หมักไว้สองเดือน เราจั่งเอามาปลูก
อ๋อ ก็คือหมักหมักปุ๋ยหมักตรงนั้นก่อน
ปุ๋ยหมักตัวนั้นก่อน
หมักแล้วค่อยเอามาใส่ได้
ใช่ค่ะ
นี่คือสูตรของเราแต่ถ้าบ่มีสูตรที่เราเว้ามาสามารถเอาอย่างอื่นแทนได้บ่
จ้ะ อ่า อันนี้บ่เคยเฮ็ดเนาะ
อันนี้บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ได้แต่มันสิขึ้นรา
อ๋อ
จ้ะ มันสิขึ้นเชื้อราแหมค่ะ มันสิ
อืม
อันนี้สิตายแหม
นะครับนี่แหละ
ค่ะ เวลาเราปลูกเราก็หันหัวไปทางทิศ หันยอดมันไปทางทิศตะวันออกสี่สิบห้าองศา
ครับ อืม
แล้วให้เหลือกะลาตรงนี้ เพราะมันได้รับแสง
ครับ
ค่ะ ก็เอาฟางมาปกให้มันเหลือตรงกะลานี่
อืม
พอได้รับแสง
อ่าสมมุติเนาะเราขุดดินเข้าไปนะครับ
จ้ะ
หลุมนี่ลึกประมาณใดแม่
บ่ลึกค่ะคูนขึ้น
บ่ลึกเนาะ
คูนขึ้นเลย
อ๋อพูนขึ้นเลยอ๋อก็คือว่าเรา
จ้ะ คูนขึ้นเลยผสมแล้วเราพูนขึ้นเลย
อ๋อ ก็คือว่า
พูนขึ้นแล้วเอาตั้งไว้คือเฮ็ดเล่นนี่แหม
ก็คือว่า อ่าเราเราขุดเข้าไปจักหน่อยบ่หรือว่าบ่ได้ขุดเลย
บ่ขุดเลย
คือเอาวางเลย
ค่ะ เอาวางจั่งซี้เลย
เอาวางซื่อๆนี่
ค่ะ ใส่ระบบน้ำหยดค่ะ
อ๋อ
ครึ่งลูกแหละ ให้มันเหลือประมาณนี้
อ๋อ
ตรงนี้มันสิได้รับแสง
ครับผม
เฮาสิบ่ปกฟางหมด
อืม
ฟางเฮาสิจงกะลาไว้ครึ่งหนึ่ง
อืม
จะเอาตั้งไว้จั่งซี้
เอาตั้งไว้เลย
หันปลายไปทางตะเวนออก
หันปลายมาไปทางตะเวนออกรับแสง
รับแสงค่ะ จ้ะ
โอ้ แล้วปลูกนี่วางไว้ซื่อๆแล้วก็เอาปุ๋ยหมักที่เราว่ามาเอามาถมซื่อๆแม่นบ่ครับ
ค่ะ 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 รดทุกอาทิตย์
รดทุกอาทิตย์
ตอนแรกปีแรกเลยล่ะ
อ๋อ ครับผมให้น้ำหลายบ่แม่ช่วงแรก
ปีแรกนี่รด อาทิตย์ละครั้งอะ
อาทิตย์ละครั้ง ปีแรกแม่นบ่
จ้ะ ปีแรกเลยอาทิตย์ละครั้งจ้ะ
อืมอืม
อาทิตย์ละครั้ง เราดูแลตามสเต็ปค่ะ คือ อ่า พอเราใส่ปุ๋ยหมักแล้ว เดือนหนึ่งเราใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก
ครับ
อันสามเดือนมาใส่โบรอนไตรกลีเซอไรด์หกเดือนใส่เกลือ เราก็สิดูแลตามสเต็ปอยู่จั่งซี้
ครับ
ปีแปดเดือนเพิ่นก็ออกจั่งเห็นหมากจั่ง จั่งที่เห็นนี่ล่ะค่ะ
อืม ครับผม
อันนี้คืออายุห้าปีแล้วค่ะนี่
บัดนี้แม่ปลูกช่วงแรกนี่ต้องระวังอิหยังแหน่แม่
อ่า หนอนน้ำดำที่เจาะใบ
หนอน อ๋อ
หนอนน้ำดำ
อืม
ค่ะ
เขามีวิธีการแก้ไขบ่แม่พวกนี้
ที่ กะอันนี้ก็คือเราใช้เคมีเที่ยเดียวก็คือจบเลยไหมคะ ต่อขันมันก็สิบ่มีเลย
อ๋อ บ่มีเลยแม่นบ่ครับใช้เคมีตัวหยังแม่
จ้ะ
มี มีมี
อ่า
มีบอกบ่
สารเคมีอีมาเมกตินแก้หนอน หนอนหัวดำ
อ๋อ
หนอนหนามดำ
ครับผม ใช้ตัวเดียวคือจบเลย
จ้ะ ตัวเดียวคือจบเลย
คือบ่ต้องมาใส่อีกแม่นบ่ครับผม
บ่ค่ะ
โอ้ อันนี้นี่จักไร่แม่พื้นที่จักไร่ครับผม
หนึ่งไร่จ้ะ
พื้นที่หนึ่งไร่ครับ พื้น
สี่สิบแปดต้น
พื้นที่หนึ่งไร่สี่สิบแปดต้น
จ้ะ
นะครับผม บัดนี้แม่เวลาขายขายจั่งใด
อ่า เวลาไปขาย
ครับ
เราก็ขาย มันสิมีสามไซส์นะคะ
ครับ
ไซส์ A B F
อื
A
ม
A นี่ ทางศูนย์เราสิรับซื้ออยู่สิบแปดบาท
สิบแปดบาท
ค่ะ B สิบหกบาท
อืม
F นี่สิบบาทจ้ะ
บัดนี้แม่เวลาเราขายนี่เราไปขายไสแหน่ เอาขึ้นห้างอย่างเดียวเลยบ่
ขาย คัน คัน A กับ B ขึ้นห้างจ้ะ
อืม
ขึ้นห้างกับส่งนำตลาด อั่น ร้านที่เพิ่นขายน้ำปั่นแหน่
ครับ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอาหารแหน่
อืม
จั่งสมมุติเนาะ ขอเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะร้านอู่ข้าวอู่น้ำลิตเทิลบ็อกนี่
ครับ อ๋อ
เพิ่นจะไปทำอาหารเป็น อ่า เขาเรียกอะไร ห่อหมกมะพร้าว
อ๋อ
จ้ะ
คือหออ่า
คันอยากชิมก็คือไปชิมอยู่ในเขื่อนได้เลยจ้ะ
คาเฟแม่นบ่ อู่ข้าวอู่น้ำนี่เป็นคาเฟ
จ้ะเป็น เป็นร้านอาหาร
อ๋อเป็นร้านอาหารผู้ใดอยากกิน
อืม
อ่า อาหารนะครับบักบักพร้าวน้ำหอมสามารถ
มะพร้าวน้ำหอม
อันนี้ อันนี้อันนี้คือไซส์ใดแม่ที่เราจับอยู่นี่
ห่อหมก
อันนี้คือขนาดไซส์ใด
อันนี้บีจ้ะ
อันนี้คือไซส์ บี คือตก คืออันนี้คือน้อยแม่นบ่
ใส่สอง
ไซส์สอง
ค่ะ
โอ
ก็สิมีน้อยลงไปอีกสิบหก
้ สิบหก
เอ่อสิบบาทลงไปอีก
อ๋อ ครับผม
ถ้า ถ้าใส่ F นะก็สิขายนำท้องตลาดบ้านเรา ขายให้ชาวบ้านกินค่ะ
อืม อืม
ถ้า บี เอ นี่ขึ้นห้างกับส่งนำร้านอาหาร
ครับผมแต่ว่านี่แม่
จ้ะ
ถ้าเราปลูกนี่จั่งซี้มันปลูกยากบ่ ดูแลยากบ่ตั้งแต่เราปลูกมา
บ่ค่ะ ก็ดูแลตามที่เว้าไปเมื่อกี้
อืม อันนี้เป็นสวนบักพร้าวเงินแสนได้เลยเนาะ
หนึ่งเดือนใส่ หนึ่งเดือนใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก
ครับ
สามเดือนใส่ไตรกลีเซอไรด์โบรอน
ครับ
จ้ะ หกเดือนใส่เกลือ
อืมแค่นั้นเลย
ค่ะประมาณนี้ เพราะว่าน้ำเรามันบ่เป็นน้ำกร่อย น้ำเรามันเป็น บ่เค็มแหมบ่เค็มคือทางเขาเจ้า
อ๋อ
เราก็ต้องคอยใส่เกลือให้เนื้อน้ำมันหวาน
อ๋อแปลว่าถ้าเป็นหม้องใดมีน้ำเค็มนี่ก็คือสบายเลย
จ้ะสบายบ่ต้องใส่ยาก
บ่ต้องบ่ต้องใส่หยังหลายเลยคือมันมีธาตุของมันอยู่แล้ว
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าของเราบ่แม่นบ่แม่นน้ำเค็ม
ใช่ค่ะ ของเรามันบ่แม่นน้ำกร่อยน้ำเค็มค่ะเราก็เลยต้องใส่เกลือทุกหกเดือน
อ๋อ ก็เลยต้องเพิ่มเกลืออ่าเพิ่มเพิ่มเกลือให้เขาเอง
จ้ะ ค่ะ
โอ้โฮนี่ล่ะพี่น้องมาเพิ่งพื้นที่แค่หนึ่งไร่ครับ ผู้ใดที่มี
สี่สิบแปดต้นจ้ะ
สี่สิบแปด ต้น หนึ่งไร่จะได้ สี่สิบแปด ต้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้พี่น้องเมืองพวงครับอือ
นี่แหละ เริ่ม อันนี้คือมะพร้าวห้าปีค่ะ
อันนี้ อันนี้คือ
เริ่มเก็บมาสามปีแล้ว
อันนี้พร้อมเก็บไปแม่
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้พร้อมเก็บแล้ว อันนี้คือไซส์ไหน
เอ ค่ะ
อันนี้คือ เออ๋อ
ค่ะ
ขนาดเท่านี้คือ เอ
จ้ะ
อ๋อก็พอดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือมือเฮานะพี่น้องนี่นี่นี่อันนี้คือไซส์ A
เพิ่นเพิ่นสิมีห่วงห่วงรอบจั่งซี้เวลาเวลาที่เราไปขายเพิ่นสิมีห่วงกลมๆรอบ
ไซส์ A อ๋อคล้ายสายวัด
ค่ะวัด
ก็คือว่าถ้าแม่นอั่นใส่เข้าไปแล้วมันหลวม
จ้ะมันล้มก็คือเป็น
ก็คือว่าตกตกไซส์
บี จ้ะใส่ลงไปอีกล้มอีกก็เป็น เอฟจั่งซี้จ้ะ
อ๋อ โอ้แปลว่าเขามีมาตรฐาน
มีห่วง ค่ะ
ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
บ่ได้ว่าแค่เบิ่งแค่ด้วยด้วยตาเปล่าเขาสิมีห่วงเนาะ
ค่ะ
สามารถเอาไปลงห่วง ถ้าหลอดห่วงก็คือ
จ้ะ จ้ะ
หลอดเข่งนั่นแหละนะครับบ่ได้บ่ได้เงินนะครับแปลว่าราคา
จ้ะ ค่ะ
A นี่คือดีกว่า
ค่ะ
นะครับค่อยลอยลอยลงมาจาก A B C เนาะ
ค่ะ
นะครับ มีแค่สามไซส์แม่นบ่
ค่ะ
มีสามไซส์
เดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ่งหม้องผลิตจ้ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักผลิตนะครับพี่น้องครับวันนี้แหละครับ
หม้อง
ถือว่าต่อเดือนก็ถือว่าได้หลายบาทเนาะแม่เนาะต่อรอบเวลาเขาออกไปขายแต่รอบเนาะเมื่ออ่าเที่ยวนี้เขาได้ขายไป
ขายแล้วจ้ะหว่างเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วก็ได้ขายแล้ว
มันได้เก็บเดือนละสองเทื่อค่ะถ้าเราตัด
อ๋อ เดือนละสองเทื่อ
ถ้าเราตัดแล้วก็ต้องรออีกยี่สิบห้าวัน
อืม
จั่งตัดได้อีกเทื่อหนึ่งค่ะ
อืม ครับผม ก็แปลว่า อ่า เดือนหนึ่งนี่ได้สองรอบ
ค่ะ
รอบหนึ่งนี่เขาขายได้ประมาณจักบาทแม่
มันแล้วแต่บักพร้าวเราดกบ่ดกเนาะ
อ๋อ
รอบหนึ่งก็ได้
สมมุติว่ามีพี่น้องเราแม่ที่ว่ามีที่แต่บ่บ่ได้ใช้งานแต่ว่าจะมาเฮ็ดคือจั่งแม่ แล้วทีนี้พอเฮ็ดคือจั่งแม่แล้ว สามารถเข้าโครงการแม่เครือข่ายแม่ได้บ่
ได้จ้ะ
คือว่าง่ายว่า อ่า ผมอาจสิสมมุติว่าผมมีที่อยู่ไร่หนึ่งเนาะ เอาไปเฮ็ดคือจั่งแม่หมดซุอย่างเลยบัดนี้เวลาผมได้ผลผลิตมา ผมสิเอามาขายให้แม่
ได้ค่ะเราก็รับเป็นสมาชิกคือเก่า
ได้บ่ อ๋อก็ได้เป็นสมาชิกกับแม่
ก็สิมี การที่เป็นสมาชิกมันดีจั่งใดหนึ่งเราสิได้ปันผลคืนเวลาที่กลุ่มเรามีกำไรเยอะเยอะ
ครับ อืม อื
ค่ะ
ม
มีสวัสดิการ
ครับ
จ้ะ
อันนี้เป็นอีก
มีสวัสดิการนี่สวัสดิการนี่ก็คือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนอนโรงบาล
อืม
ให้หนึ่งพันไม่เกินหนึ่งปีจั่งซี้ค่ะจ้าประมาณนี้
อ๋อ บ่ต่างจากเฮ็ดประกันชีวิตเนาะ
จ้า
นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่
<laughs>
ถือว่าเป็นกลุ่มที่ดีเข้มแข็งแข็งแข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนเนาะ
แข็งแรงอะ จ้ะ
ถือว่าเกื้อกูลกันในหลายๆอย่างแม่นผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่นี่เนาะผู้ใดอยากที่จะอ่าใช้พื้นที่หรืออยากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างอาชีพ
จ้ะ
ก็สามารถที่จะมาเข้าโครงการแม่ได้เนาะ
ได้จ้ะ
โอ้เดี๋ยวให้เพิ่นพาไปเบิ่งเมื่อเก็บผลผลิตเสร็จแล้ว
หม้องผลิต ไปเบิ่งหม้องผลิต
สิไปไสต่อ
ไปเบิ่งไปโรงผลิตค่ะ
ไปลงผลิตเนาะเดี๋ยวให้แม่นำทางเลย
จ้ะ จ้ะ
นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะอ่าเมื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับ เพิ่นก็สิเก็บผลผลิตนะครับ ไปคัดแยกนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องคัดแยกเพิ่นนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับ อีกหนึ่งช่องช่องช่องทางอาชีพนะพี่น้องครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปอยู่ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ หรือผู้ใดที่มีที่มีทางก็สามารถเอาไป อ่าพัฒนาต่อยอดได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นคัดแยกครับ อ่าโอเคครับพี่น้องครับเข้ามาถึงนะครับหม่องคัดแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นกำลังคัดแยกนะครับนาซีกำลังเอาไปลอยน้ำนะครับเดี๋ยวให้แม่อธิบายก่อนเลยที่จังไดต่อครับแม่
ค่ะ ค่ะ อันนี้มันคือโรงรวบรวมของมัน ผลผลิตมะพร้าวเฮาของกลุ่มมะพร้าวเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ครับผม
วิสาหกิจชุมชน นี่ก็คือขั้นตอน ขั้นตอนการการผลิตค่ะ ขั้นตอนการผลิตก็คือเฮาสิ
อืม อ่ะอันนี้ก็คือเอาผลผลิตจากเกษตรกรเอามาส่งเฮา
ค่ะ เอามาส่งแล้วคัดเกรดเอ
นะครับเอามาแล้วเฮ็ดจังไดต่อแม่
บี เอฟ ค่ะ คัดเกรด
ครับครับ
เอบีเอฟ สาม แล้วก็อันนี้เฮาสิส่งแมคโครก็คือลอยน้ำค่ะ ลอยน้ำเบิ่งว่าหน่วยใดมันผิดลูกก็คือบ่ได้
อืม เฮาเบิ่งจั่งใดแม่เดี๋ยวแม่อธิบายให้หนะครับ
ให้พ่อเราอธิบายเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ชำนาญทางนี้
อันนี้คือเราเอาลงลงอ่าลอยน้ำแล้วเนาะครับเนาะ
ลอยน้ำก่อน สมันลอยผิดทางฟันเบิ่งเลยครับ
อ๋อ
ซุมนี้คือผิดแล้วมันบ่พ่อ
อืม
ผิดแล้วผิดแล้ว
ซุมนี้คือผิดนี่สิได้เอาลงให้
แบบใดแม่คือพิธา
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงซุมมันผิดนี่ให้ลงให้เบิ่ง
ครับผม อ๋ออันนี้คือผลผลิตนะครับ แต่ละแปลงนะครับ ที่เป็นลูกไร่เนาะนะครับเพิ่นก็สิเอามารวบรวมหม้องเดียวนะครับ แล้วก็เอามาคัดแยกนะครับก่อนที่จะส่งขึ้นห้าง อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ที่เมื่อมาถึงหม้องแล้วนะครับ เพิ่นก็สิเอามาลอยน้ำเพื่อเบิ่งความผิดปกติของลูกแม่นบ่ครับแม่อืมอ่ะบัดนี้แม่เอาลงน้ำแล้วจั่งใดต่อครับ
ตัวใดพอมันลอยให้ลูก
ผิดรูปจั่งใดแม่จากลูก
ลอยบ่คือหมู่
ลอยบ่คือหมู่อันนี้คือเป็นปกติของเขาบ่ครับลอยแบบนี้
ปกติฟ้ามันสิลอย มันสิลอยทาจังซี่
อืม
ครับผม
ลอยทาลักษณะนี้
อ๋อท่านี้
แต่จังซี่มันอ่อนเนี่ย
ถ้าผิดรูปก็คือสินอนตะแคงเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้อ่อนก็สินอนตะแคง
อ๋อ
นอนตะแคงก็คือลอยผิดรูปค่ะ
ครับนี่คือคัดออกเลย
ค่ะคัดออก
บ่ได้แม่นบ่ครับ
บ่ได้ครับ
อ๋อบ่ได้
งั้นลูกนี่สงสัยเนี่ยเบิ่ง
อันนี้คือขั้นตอนต่อไปจ้ะ
อืม
แล้วเราก็เอามาแขวน
อันนี้คือเราสงสัยมันเป็นหยังพ่อ
แตกครับ แตกครับ
อ๋อ อันนี้คือเราสงสัยเนาะครับเนาะ อืม
ใส่ออกเลยนี่แก
อันนี้แก่ แก่ก็บ่ได้บ่
บ่ได้ครับ
อ๋อ แก่ไปก็บ่ได้
บ่ค่ะ
ไปบ่ได้ครับห่างเขาบอก
อ๋อ อ๋อ ลูกที่ได้คือนอนตะแคงนะครับ
บ่ครับนอนตะแคงสิมีมีปัญหา
อ๋อนอนตะแคงนี่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามันได้มันจะอยู่ประมาณนี้แม่นบ่พ่อ
ครับ ครับมันสินอนทาตรงๆเลย
อ๋อ
แต่ขั้นตอนต่อไปจ้ะ
อ๋อนี่อันนี้คือได้แม่นบ่ครับนี่
ได้ค่ะได้
อ๋อ นี่คือได้ อ๋อ แปลว่า
แล้วก็ ลอยครึ่งลูกอ่ะ คือได้ลอยครึ่ง
อืม
แกครับ
หน่วยก็คือได้ค่ะ
ครับ
แตกครับทุกคนนี่
ที่มันลอยครึ่งหน่วยก็คือได้ค่ะ
นี่นี่ลักษณะแตก
อืม
มันจะมีปัญหาคือหัวแตกอะนะ
อ๋อ
ก้นก้นแตกครับ
ครับผม
ก้นแตกไม่มีน้ำเลยนะครับเนี่ย
อืม กดแจกคือน้ำออกมาแล้ว
แตกเบิดเลยทางในเลย
อืม แปลว่าอยู่นี่นี่เกือบครึ่งเลย
ครับ
ที่ว่ามีปัญหา นะครับ
บางเจ้าบางสวนนี่ โอ้แก่ไร
อืม อา บัดนี้เมื่อเราได้ อ่า ผลผลิตที่เราต้องการแล้ว บัดนี้เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้แม่
ขวัญค่ะ
ขวนเนาะ อันนี้คือเราคัดแยกเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คือมาตรฐาน
มาตรฐานได้แล้วค่ะก็รอควันค่ะ
ครับผม
รอกันก็คือใส่เครื่อง
ครับผม ครับผม เดี๋ยวอธิบายให้ผมฟังจักหน่อยนะครับ ขวนจั่งใดครับ
ก็ เดี๋ยวเราก็เลือกลูกที่เขาเรียกว่าพอลอยน้ำมาแล้วเนี่ยก็หาลูกที่มันพออ่าเขาเรียกว่ามีมีขนาดที่พอดี
เกรดเอนะ
ครับ
เอ่อ B A A B
อ๋อเอบี
อ่าถ้าเกิดว่าลอยมาแล้วมันเล็กไปเราก็ต้องดูอีกรอบนึงถ้ามันเล็กไปหรือมันมีปัญหาตรงเนี้ยเราก็จะไม่เอา
ครับ
เราก็จะขายเป็น F ไป
อืมครับผม
พอเลือกได้แล้วก็เข้าเครื่อง
ครับ
ตั้งถ้าเข้าเครื่องก็จะเขาเรียกว่าถ้าถ้าลูกมันพอดีแล้วตั้งศูนย์ได้ดีมันก็จะไม่ไม่แกว่ง
อ๋อ
ก็จะคว่ำประมาณนี้ครับ
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะไปลอยแช่ในน้ำแล้วก็ตัดเขาเรียก ครีมต่อไปก็จะคว่ำตรงนี้ออกเนี่ยครับ
ทางนี้ค่ะ
อ๋อครับผมครับ
มันจะมีจิ้มตัดหัวเรียกตัดหัวให้จังหวัด
ครับ เดี๋ยวแม่อธิบายเลยครับผม
เดี๋ยวพอเจมก็ได้
เมื่อเราขวนเรียบร้อยแล้ว จั่งใดต่อครับ
ตัดหัวค่ะ
อ่านู่นเลย มือก็บอกใส่โยนทิ้ง
อ่าโยนทิ้ง
อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับเด้อ อันนี้เมื่อเราขวนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาแช่น้ำแช่น้ำโดนปานใดครับพี่
น้ำยา
ไม่ให้มันเป็นสีแดง
ไม่ให้มันสีแดงเนาะ
ซื้อน้ำยาซื้อน้ำซื้อน้ำยาซุม
มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
นี้
ห้านาที
นะครับ แช่ไว้บ่ให้เป็นสีแดงครับพี่น้องครับ บัดนี้เมื่อเราแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อมานะคะ
เป็นการตัดหัวเนาะครับเนาะ
แต่งค่ะแต่ง
แต่งหัว อ่ะ โอเคครับ แม่อธิบายไปนำกันได้เลยครับ โอเคครับ แต่งหัวเนาะครับเนาะ อืม แต่งหัวในที่นี้ก็คือเพื่อให้มันได้รูป ได้รูปทรงที่สวยงามแม่นบ่ครับ
จ้ะแบบนี้ ได้ออกมาแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
นี่ก็คือ อันนี้ก็คือ
อันนี้คือทานแล้วจ้ะ
อันนี้คือผ่านแล้วเนาะครับเนาะอ๋อ
ค่ะพร้อมที่ไปแล็กซีน
อ๋อ
แล้วก็ขั้นขั้นตอนต่อไปจ้ะ
ครับผม เอาโอเคครับ เมื่อเรา อ่า แต่ง อ่า ท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปเบิ่งรูปทรงนะครับเนาะ อ่า โอเคครับ อันนี้คือ คือลูกที่ ที่เราตัดท้ายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เมื่อเราตัดท้ายเสร็จแล้วแล้วปุ๊บ เราสิเอามาไหนต่อครับผม
เอามาพึ่งพัดลมให้มันแห้งค่ะพอแห้งแล้วก็สิทำความสะอาดตรงใดที่มันบ่สะอาดทำความสะอาดคือแม่เรากำลังเฮ็ดอยู่นี่
อ๋อ ครับผม อ๋อนี่
จุ่มน้ำมะนาวทำความสะอาดแล้วก็แลกซีนจ้ะ
อืม อันนี้ก็คือทำความสะอาด จุ่มน้ำบักนาวแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราขัดอิหยังครับแม่
คัดดำคัดตรงที่มันสกปรกออก
อ๋อ ที่มี ที่มันมีตำหนิแม่นบ่ครับให้มันขาวไปเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็แล็กซีนพร้อมติดสติกเกอร์กับวันนี้
อ๋อ อันนี้ก็คือเราเรซินพร้อมเลยแม่นบ่ครับ อ๋อ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งสติกเกอร์ของเพิ่นครับพี่น้องครับ
แล็กซีนแล้วก็ติดสติกเกอร์แพ็คบรรจุพร้อมส่งแมคโครจ้ะ
อ๋อ ครับผม อันนี้ก็คือ อ่า เขาเรียกว่าแบรนด์เนาะ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะติดแบรนด์นะครับเนาะ อันนี้เขาขายเป็น เป็นถุงแม่นบ่ครับผมแม่ หรือว่าขายเป็นลูก
ขายเป็นลูกจ้ะ
ขายเป็นลูกแม่นบ่ครับแต่ว่าอันนี้เราคิดเป็นลูกไปเลยในถุงหนึ่งแม่นบ่ครับ
ลูกละสามสิบสาม ค่ะค่ะ
อันนี้จะเอาขึ้นห้างแม่นบ่ครับ
ค่ะพร้อมที่สิ้ขึ้นห้าง
โอ ให้มันอยู่ในห้างนี่ประมาณจักบาทเนี่ย
อ่าเพิ่นขายสามห้าถึงสี่สิบค่ะเข้าไปส่งสามสิบสาม
อ๋อ อ๋อ ครับผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์แต่อันนี้อยู่ที่ปลายทางที่เขาจะคิดคิดคิดเอาเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าอันนี้เอาขึ้นห้างแน่นอน
ค่ะ
นะครับโอ้สุดยอดเลย
ค่ะกระบวนการก็มีแค่นี้ค่ะ
โอ้ครับผมครับอันนี้อันนี้ก็คือผู้จัดการเนาะนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
ผู้จัดการนะครับแต่มันมีพี่น้องเฮานะครับอยากสิเฮ็ดนำนะครับมีพื้นที่ที่ว่างเปล่าแต่ว่าอยากจะเข้ามาร่วมในเป็นสมาชิกนำเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราเราเรารับประกันเลยใช่ไหมครับว่ารับแน่นอน
รับสมาชิกก็ห้าร้อยบาทจ้ะ
ก็
อ๋อห้าร้อยบาท
การรับสมาชิกค่ะ
เป็นการถือหุ้นครับคืออย่างนี้ครับเราส่งเสริมปลูกเสร็จแล้วเราก็รับซื้อส่งเสริมปลูกแล้วรับซื้อนะครับแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในตำบลข้างเคียงหรืออำเภอใกล้เคียงเราถ้ามีสวนมะพร้าวอยู่แล้วทำอยู่แล้วเนี่ยถ้าไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็ยินดีที่จะเอามาขายที่นี่เราก็ยินดีที่จะรับซื้อแต่ว่าก็ต้องผ่านเกณฑ์ของเราเนาะ
อืม
ตามไซส์ค่ะ
เราต้องเราต้องคัดไซส์เอ่อเขาเรียกไซส์ A B แล้วก็ F แล้วก็ไซส์ไหนที่ตกเกรดแล้วก็ไม่เอาแบบอย่างเช่นเอ่อตอนนี้มะพร้าวที่เจอคือจะเป็นตูดแตกในเราเราก็จะคัดเลือกก่อน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลอ่าเขาเรียกไม่ได้คุณภาพเราก็จะไม่ไม่ไม่รับซื้อ
อืม อืม
ครับ
อันนี้เราจำกัดสายพันธุ์ไหมพี่
สายพันธุ์เดิมทีก็คือเราขอเป็นบ้านแพ้วนะครับหรือดำเนินนะครับก็คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบนะครับแต่ว่าสายพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยก็คือถ้าไม่ใช่กะทิเราก็หยวนๆได้เพราะว่าเราไม่ได้เรามีกลุ่มลูกค้าหลากหลายไม่ใช่เฉพาะเจ้าเดียวกลุ่ม
ต้นจีบ
อืม
ลูกค้าที่เขาใช้เอาไปทำไอติมหรือเอาไปทำน้ำปั่นไปทำห่อหมกเรามีลูกค้าหลากหลายดังนั้นมะพร้าวที่เข้ามาเราจะจัดสรรมะพร้าวให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้า
อืมครับผมครับทีนี้พี่ถ้ามีคนอยากจะสอบถามหรือคนที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อพี่ได้ทางไหนครับ
ครับ ตอนนี้ของเรายังไม่ได้ทำเพจนะครับก็จะมีแค่ช่องทางเดียวก็คือมีเบอร์โทร
ครับผม
กับ ไลน์ เบอร์โทรก็เป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หก สาม หก ห้าครับโทรมาเบอร์นี้ได้เลย
อืม แปลว่าเรารับสมาชิกไม่จำกัดใช่ไหมครับถ้ามีคนอยากเข้าร่วมด้วย
อ่าได้ครับถ้าถ้ามีใครอยากเข้าร่วมก็ยินดีที่จะรับเข้ามาเป็นสมาชิก
อ๋อ คือคือถ้าใครที่อยากจะรู้วิธีการปลูกก็สามารถที่จะมาดูแปลงตัวอย่างได้
ครับ สอบถาม ดูแปลงตัวอย่างได้สอบถามได้เบอร์ที่ให้ไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือสามารถจะโทรโทรมาสอบถามขอข้อมูลได้
สอบถามได้ ครับ อืมครับผมโอเคครับก็ถือว่ามื้อนี้ครับมื้อนี้มาเบิ่งอ่ามะพร้าวนะครับถือว่าเป็นมะพร้าวเงินแสนได้เลยนะพี่เนาะนะครับ
เป็นล้านครับ
เป็นล้านเนาะเป็นมะพร้าวเงินล้านเลย
แม่นครับ เงินล้านครับเพราะว่าปีที่ผ่าน้มานี้ยอดยอดประมาณแตะสองล้าน
โอ เท่าไหร่พี่ โอ้ว่าคือยอดรวมทั้งหมดเลยที่เกษตรกรเอามารวมกันแล้วเอาไปขายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายแมคโครค่ะ
อ๋อ
ส่งแมคโคร
แปลว่าแปลว่าที่อยู่นี่นอกจากจะขึ้นห้างแล้วถ้ามีลูกไหนที่อันนั้นก็เลยไปตลาด
ก็คืออย่างที่บอกครับเรามีกลุ่มลูกค้าหลากหลายเรามีทั้งกลุ่ม
อ๋อ
Modern Trade นะครับแล้วก็มีทั้งกลุ่มลูกค้าที่อยู่ตามคาเฟ่นะครับในในในตัวอำเภอทั้งหมดที่ที่เขาเรียกว่าใช้มะพร้าวเราก็จะสามารถติดต่อที่เราได้
อ๋อ อืม ครับ คือถ้าใครมามามาทำความร่วมมือกับเราเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดตันเลย
ใช่ครับ
ไม่มีตันแน่นอนเรามีเครือข่ายเยอะ
ไม่ไม่ หนึ่งไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดสองไม่ต้องกลัวว่าราคาเนี่ยจะ จะผันผวนเหมือนทั่วเขาเรียกว่าส่วนอื่นเนี่ยปกติเวลาราคาขึ้นเขาก็จะขึ้นใช่ไหมครับแต่เวลาราคาลงลงเหลือสามบาทเขาก็ก็มีแต่ของเราเนี่ยยืนราคาคงที่
อืม ครับ อืม อื
ครับ
ม
ก็คือไม่ต่ำกว่าสิบกว่าบาท
โอ้ วันนี้มาเนี่ยถือว่าโชคดีครับ ได้มา ได้มาจากมาดูสวนปกติ แม่ก็พามาดูวิธีการผลิตในการ อ่า ล้างในการคัดแยก จนมาถึงพี่วันนี้ โอ้โห ต้องมาแบบ แบบว่าต้องแบบเป็นการแบบช่องทางหนึ่งในการ อ่า เอาอาชีพมาให้กับเกษตรกรนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลย อันนี้เราทำมานานหรือยังพี่
เอ่อหกเจ็ดปีแล้วครับปลูกตั้งแต่ปีหกหนึ่งเริ่มตั้งแต่แปลงปลูกที่ยังไม่มีอะไรบางแปลงรกร้างก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาทำความเข้าใจแล้วก็สำรวจแปลงออกแบบแปลงวางระบบน้ำทุกอย่างจนวันนี้ได้ผลผลิตและส่งของ
อ๋อ อืม อืม โอ
เข้าต้ ลาด
สุดยอดเลยครับผม
ครับ
ขอให้ตรงนี้ยั่งยืนยั่งยืนครับพี่ให้อยู่ได้นาน
ก็ยั่งยืน จะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนขึ้นอยู่กับคณะกรรมการด้วยเกษตรกร
เกษตรกร อ๋อ ครับผม
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะต่อให้หัวเรือลากแล้วข้างหลังไม่ตามนี้หัวเรือก็ลากไม่ไหว
โอ้ ชอบคำนี้แหละ
ครับ
ชอบคำนี้แหละ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของคณะกรรมการ
เป็นกรรมการที่ช่วยกันผลักดันครับก็
ค่ะ
อ๋อ
คือตอนนี้คณะกรรมการที่ผลักดันกันอยู่ก็มีราวๆสักสิบกว่าคนที่เข้ามาดำเนินการตลอด
อืม
ตลอดในในในช่วงที่มีกิจกรรมนะครับแต่ว่าเวลามีกิจกรรมใหญ่เราก็จะมีการประชุมกันแต่ว่า
อืม อืม
ไม่อยากเรียกประชุมบ่อยเพราะทุกครั้งที่มีการประชุมมันเท่ากับว่าเกษตรกรต้องเสียสละเวลา
อืม
ที่จะต้องไปทำอ่าทำงานของตัวเองมัน
อืม
เกิด
ที่แน่ๆเราก็ประชุมกันทุกเดือน
ครับ
อ่ะ ประชุมทุกเดือนว่า เดือนนี้ได้รายได้เท่าไหร่ มีปัญหาอะไรมั่งอะไรต่ออะไร
อืม เอาบัดนี้แม่ ก่อนที่เราจะจบคลิป เดี๋ยวให้แม่ฝากถึงเกษตรกรที่เพิ่นอยากเฮ็ดนำหนะครับ
ค่ะ ถ้าเกษตรกรผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็ขอเชิญติดต่อได้ทางช่องทางที่เบอร์โทรที่ให้ไปเมื่อกี้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้ใดอยากเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกก็เชิญมาสมัครได้ค่ะ ค่าสมัครแค่ห้าร้อยบาทค่ะ
อืม
จ้ะแล้วก็มาร่วมสมาชิก
ห้าร้อยบาทตลอดชีพ
ตลอดชีพเลยค่ะ
ตลอดชีพเลยไม่มีเก็บอีกเออ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีสวัสดิการอย่างดีเลย
ค่ะ
หลายๆอย่างที่เพิ่นบอกมาและที่สำคัญผมพาไปเบิ่งสวนแหละพี่น้อง
ค่ะ
ตอนแรกว่าเป็นแค่มะพร้าวเงินแสนเนาะเมื่อกี้นี่เพิ่นบอกเองเลยเพิ่นว่า
ค่ะ เงินล้านค่ะ
บ่แม่นดอกเงินแสนบ่ได้ เป็นเงินล้านเนาะแม่เนาะนะครับ
ค่ะ
อู้ผู้ใดที่อยากจะเฮ็ดนำนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางอาชีพเลยพี่น้องเด้อ สามารถผู้ใดมีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่หลายๆไร่หรือพื้นที่ที่บ่ได้ใช้สอย สามารถเอาบักพร้าวพันธุ์นี้ละนะครับไปปลูกได้
คนจีบบ้านแพ้วจ้ะ
นะครับ แล้วก็อยู่จังหวัดอื่นก็สามารถเฮ็ดได้ แล้วก็เข้าร่วมกับกิจกรรมเขาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถมาส่งเพิ่นได้ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีคำว่าตลาดตันครับพี่น้องครับ มีตลาดรับซื้อแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญบ่ได้มาบอกให้พี่น้องไอ้ไอ้นั่นเนาะ
อันนี้ตลาด ซี พี รับประกันเนาะ
ตลาดซี พี รับประกันสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
จ้ะ
อ่ะ แม่มาเฮ็ดจังซี่อยู่จังซี่มีความสุขเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับ สุดยอดเลยนะครับ
ได้อยู่กับบ้าน
ได้อยู่กับบ้านเนาะครับเนาะ
ได้อยู่กับครอบครัวจ้ะ
ได้พัฒนาพื้นที่เฮานำเฮานำ
ค่ะ
นะครับเนาะ โอ้ พ่อมาเฮ็ดแล้วเป็นจังไดแม่
มีความสุขค่ะ
มีความสุขนะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้สุด
ที่เห็น ที่เห็นรอยยิ้มหนึ่งล่ะ เฮาก็บ่แม่นกรรมการทุกคนก็มาจากหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเฮาก็ได้มาร่วมคิดร่วมทำนำกัน
อืม ครับ
ถือว่าเป็นผลสำเร็จของกลุ่มค่ะ
อืม เป็นอีกหนึ่งต้นแบบเนาะครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งต้นแบบนะครับในใน
ค่ะ ที่สามารถใครจะมาดูงานก็ได้
อืมเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านครับเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยากให้พี่น้องมาเบิ่งครับอันนี้แปลว่าหมู่บ้านนี่สิเด่นเรื่องมะพร้าวเลย
เรารับได้จ้ะ ค่ะ
นะครับเนาะสิเด่นเรื่องมะพร้าวเลยเป็นหลักเลยแล้วก็ผลผลิตที่เห็นอยู่ตรงนี้พี่น้องครับส่วนใหญ่ก็มันได้มาจากเกษตรกรบ่ได้มาบ่ได้บ่ได้บ่ได้มาจากทางอื่น
ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ ค่ะ เรามีสมาชิกอยู่แปดสิบราย
อืม อืม
สองร้อยห้าสิบไร่ค่ะที่มาส่งอยู่ณตอนนี้
อืม ในพื้นที่เฮาบ่
ในพื้นที่ทุ่งโป่งเราค่ะ
บ่แม่นในพื้นที่ทางอื่นแม่นบ่โอ้ถือว่าส่งเสริมเศรษฐกิจ
บ่ค่ะ จ้ะ
ส่งเสริมชาวบ้านส่งเสริม
ตำบลทุ่งโป่ง
ตำบลเรา
ค่ะ
นะครับให้มีรายได้
จ้ะ
แม่นบ่แม่แปลว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะ ก็เอามาร่วมนี้เลยจ้ะ
ก็ได้เงินมาจากมะพร้าวนี่ล่ะโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพพี่น้องเบิ่งมะพร้าวเลยครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นี่เป็นของเกษตรกรทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ปลูกบ่ยากนำ
ตั้งแต่เริ่มปลูกก็เอามาขาย ขายแล้วก็ผลิตส่งแมคโครเลยค่ะตามขั้นตอนที่พาเบิ่งเมื่อกี้
ครับ โอ้โฮ โอ้เนาะครับแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นมีรายได้ตลอดเลย
<laughs> ตลอด
นะครับและที่สำคัญอาทิตย์หนึ่งส่งได้สองเที่ย
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ปลูกได้ตลอดทั้งตลอดทั้งปีโอ้สุดยอดเลยครับผมเป็นรายได้เลยเอาแม่บอกพิกัดเฮาใหม่หน่อย
อ่า ถ้าอยู่โรงคัดเรานี่ อ่า หมู่หนึ่ง
ครับ
บ้านโนนสะอาดหมู่หนึ่งค่ะ
ครับ
ทุ่งโป่ง
ตำบลตำบลทุ่มโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้นะครับได้มาอ่าเขาเรียกว่าสวนมะพร้าวเนาะนะครับแล้วก็ได้มาเบิ่งอ่าโรงผลิตนะครับแล้วก็แพ็คขายส่งขึ้นห้างนะครับ
อุบลรัตน์ จ้ะ จ้ะ
ตอนตอนนี้ยังขาดห้องเย็นใครสนับสนุน
นะครับมื้อนี้ก็ได้มาครับยินดีหลายๆครับพี่น้องครับได้มาเบิ่งของเพิ่นนะครับมื้อนี้เอกชนก็พามาเบิ่งครับนี่คือมะพร้าวนะครับสุดยอดเลยนะครับของบ้านอ่าจระเข้ตำบลทุ่มโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยครับถ้าเป็นอาชีพนะครับถ้าเป็นความรู้นะครับฝากพี่น้องคอมเมนต์นำนะครับอยากให้ผมไปเบิ่งอาชีพใดพี่น้องสามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับแม่ ขอบคุณครับ